ดูไร่ข้าวโพดของพวกเรานะคะ จะหักพรุ่งนี้เช้านะคะ พี่ๆก็อยู่ในดงข้าวโพดค่ะ อ่า ฟาดใบนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนาะอ่ะลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ
อ้าว
เนี่ยค่ะ
นี่คือฟาดไปสโลนะคะคุณเหรอ
<laughs> นะพรุ่งนี้จะหักนะคะ ก็มาฟาดใบก่อน อันนี้ขายลำต้นนะคะ มันจะหักง่ายนะคะ ไปเป็นแถวเป็นแถวนะคะ อันนี้คนงานจากเมียนมานะคะ <laughs> แกง <laughs> แกงน้อง
เออเอาตมมาลดก็หาวุ่นวุ่น
<laughs> อ่า พรุ่งนี้เช้าจะหักแล้ว นี่ฟาดใบฟาดใบ ไม่ฟันนะคะ ไม่ฟันใบค่ะ ถ้าฟาดแล้วมันก็จะเป็นร่องๆอย่างนี้ค่ะ แล้วมันจะเก็บง่ายนะคะ นะคะ เป็นทิวเป็นแถวนะคะ โอ้แดดตอนนี้ประมาณ สี่สิบองศานะคะ มันไม่ฟาดใบมันแน่นหนาอย่างเงี้ยค่ะ มาดูวิธีไทยบ้านนะคะ เกษตรกรที่บ้านก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ใช้ไม้ค่ะ ไม่ใช้มีดนะคะ มาละดังปุบปับปุบปับ
เอามาเนี่ยมันเนี่ยของมันของกรเนี่ย
เสียง ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงคนอยู่ไหน อ๋อคนอยู่นี่ คนอยู่นี่ ฟาดให้มันเป็นห่อมอีกเพราะมันไกล
มันหลากหลากกระสอบไป รักษาคน
เนี่ยเป็นซอยเป็นซอยไปนะ ใช้ไม้ค่ะฟาดให้มันเป็นร่องเป็นร่องไปค่ะ ฟาดให้มันร่องเป็นร่องเป็นร่องค่ะ
สาธิตเลยก่ะ
ฮะ กายอ่ะ <laughs> อันนี้ข้าวโพดของเราโอ้ถ้าน้ำมาก็แห้งแต่เนอะเนาะ ดีของเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตพรุ่งนี้นะคะ คือเมื่อวานเพิ่งขุดลอกน้ำกันค่ะ ก็หลายไร่โขอยู่เด้อ วิถีไทยบ้านค่ะเกษตรกรไทยนะคะ อ่าเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรอาจจะไม่เท่าเหมือนเมืองนอกค่ะส่วนใหญ่ใช้แรงงานคนนะคะ ใช้แรงงานมนุษย์นะคะไม่ได้ใช้แรงงานเครื่องจักรนะคะ จะใช้ก็ต่อเมื่ออ่าไถพรวนนะคะ ขึ้นแปลงนะคะแค่นั้นนอกนั้นใช้แรงงานคนหมดค่ะ ไม่ว่าจะปลูกนะคะ หรือเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะจะแตกต่างจากต่างประเทศนะใช้เครื่องจักรแบบแป๊บเดียวเสร็จนะคะ ของเรานี่ก็ ถ้าจะขายลำต้นนี่ก็คือฟาดใบค่ะ เวลาขนกระสอบมันจะง่ายเนาะ แต่ถ้าเอามีดตัดดอกหรือฟันดอกนะคะก็ขายลำต้นไม่ได้นะคะเขาจะเอาไปให้วัวกินนะคะ เนี่ยฟาดใบข้าวโพดเลย เออลมจอยจะอี้เย็นหน่อย อ่ามาทำไมหมาน้อย เนี่ย สุดแถวค่ะ แล้วก็จะม้วนไปอีกแถวใหม่เป็นซอกเป็นซอกค่ะ โอ้บ่ไหวเลยนะคะ เข้าร่มก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วฮ้อน โอ้ย